สวัสดีครับผมนายสุริยาวันสมอนะครับผมนพต ตำบลคลองทรายอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับผม วันนี้เราจะมาดูสวนเศรษฐกิจพอเพียงของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดนะครับผมนายชัยยุทธมันหลังนะครับ ก็จะมาดูการที่แก ปลูก ผักสวนครัวนะครับผม ครับแกก็ปลูก ไม่ว่าจะเป็นต้นยางพารานะครับผมหรือว่าจะเลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่บ้านหรือว่าไก่ไข่นะครับผม มีทุก ไก่เลยนะครับ ก็จะปลูกผลไม้ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยต้นขนุน หรือว่าจะ เป็นต้นที่กินได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น จะเลี้ยงเป็ด นะครับ ก็ที่นี่สวนยางพารามีชีวิตนะครับผม ก็มีการประชุมเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ทุกๆเดือนนะครับผมจะมีกิจกรรมต่างๆเข้ามาในหมู่บ้าน เกี่ยวกับเกษตร หรือว่า รวมความรู้ต่างๆแชร์ประสบการณ์ที่ได้ทำมาของผู้ใหญ่บ้านนะครับผม ก็ต่อด้วย โครงการโคกหนองนาโมเดลหลักทางทฤษฎีใหม่นะครับผม ก็เสร็จ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมการ แปลง ก็จะเริ่มเอามือสามัคคีกันและอาจจะนำ พี่น้องชาวบ้านเขานานะครับผมจะมาเอามือสามัคคีกัน ก็ได้ช่วยๆกันนะครับผมอาจะได้นี้นะครับจะ มีรูปชาวบ้านที่มาเอามือสามัคคีกันนะครับวันนั้นผมก็ได้ไปช่วยด้วย ก็ในทีมงานปช นาทวีและก็นปตนะครับผม ได้ ช่วยกันเอามือสามัคคี ก็ ครับ ก็มีการ ทำเห็ด เห็ดนางฟ้านะครับผมก็จะมาให้พี่น้องชาวบ้าน ช่วยกัน แล้วก็โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมก็ได้มา ประเมิน หมู่บ้าน เมินหมู่บ้านจุดด้อยจุดแข็ง ทุกหมู่บ้านนะครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ